ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน กลับมาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งเนาะอ่ามีพี่น้องขอมา เป็นมันชุดนี้อยู่บ่บุที่เพิ่นขอมาให้เพิ่นขอมาทางไลน์เนาะเป็นชุด สามแถวเป็นเลขสามแถวนั่นว่าซั่นว่าเฮ็ดให้แน่ว่าซั่น ผมก็เลยสิมาเฮ็ดนะครับเพราะว่างวดบางหันมันก็หลุดเนาะ อ่า ปกติมันก็เข้าเข้ามาของมันนั่นล่ะ งวดบางหันก็งวดพูดออกเจ็ดแปดเจ็ดนั่นก็ เจ็ด แปดเจ็ดอยู่นะครับมันก็เข้าของมันอยู่งวดบางหันจับแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันเบิ้ลแต่ผมก็เลยไปจับแค่สองสองห้านะผมไม่ได้จับสองเจ็ดสองเนี่ยผมจับสองสองห้า หรือว่าห้าสองสองนะงวดบางหันซึ่งมันออกสองเจ็ดสองเนาะไอ้ตัวนี้มันบ่มาแต่ว่าผมก็สิมาเฮ็ด ให้เบิ่งคือเก่าละนะครับเบิ่งว่ามันมันสิได้ตัวใดมันสิมาตัวใด อ่า เดี๋ยว วันนี้นะครับ วันที่ผ่านมามันออกห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสองเนาะ ข้างล่างออกหนึ่งแปด ข้างล่างออกหนึ่งแปด ตัวเก้านะครับเอาตัวบวกมันก็ได้ ตัวนี้บวกสี่ตัวนี้บวกเก้า ตัวนี้บวกเจ็ดนะ คือที่เคยผ่านมานั่นแหละ นะครับเห็นบ่ บวกสี่ บวกเก้าบวกเจ็ดนะครับสามบวกสี่เป็นเจ็ด ได้เลขเจ็ด เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดได้แปดกับสามนะ เก้าบวกสี่เท่ากับสาม หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกได้หกกับหนึ่งอย่างประมาณนี้นะครับบวกสี่เอ่อบวกบวกสี่บวกเก้าบวกเจ็ดนะ ตัวแรกนะครับ สี่บวกห้าได้เลขเก้า แถวแรกตัวแรกนะครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับแปด แปดก็เท่ากับสามนะ เป็น ตัวเลขที่เด่นนะครับที่น่าจะติด สามตัวนะ บนสองตัวกับสามตัวละ ต้องติดนะครับ เอ่อ ปกตินะครับตัวเนี้ย ไอ้เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดกับสามเนาะ อันนี้เท่ากับเก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่บวกห้าเท่ากับเก้าปกติตัวเนี้ย มันสิสอบมาหลักร้อยนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดกับสามนี่แปดกับสามนี่ปกติมันสิมาหลักร้อย แต่งวดบางหันมันมาหลักสิบนะสังเกตเบิ่งนะครับนี่ผมจะเห็นเบิ่งจากงวดแรกเนาะ เจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับแปด แปดเพิ่มห้าก็เป็นสามได้แปดกับสามมันออกสามศูนย์เจ็ดนะครับ สามศูนย์เจ็ดมันสิมาหลักร้อยนะนะปกติของมัน เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกศูนย์สาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ได้ศูนย์กับห้านะหนึ่งอ่าหกกับหนึ่งศูนย์กับห้าออกห้าสามแปดเห็นบ่มันสิมาหลักร้อยนะครับ อ่าเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ได้สี่กับเก้าออกสี่สองสองนะ อืม วันนี้ บัวมามันออกอ่าสองเจ็ดศูนย์มั้ง นะครับ ออกสองเจ็ดศูนย์วันนี้บ่เข้าเข้าที่เลขสองกับเลขศูนย์นะสูตรนี้มันบ่เข้า อ่าแล้วก็มาออกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดนะได้เจ็ดกับสองมันออกเจ็ดแปดนะ เจ็ดแปดเจ็ด ตัวเจ็ดแปดเจ็ดสองแถวนี่มันมาน้ำกันดีอยู่ ก็คืองวดนี้แหละสองเจ็ดสองเห็นบ่บางทีมันก็บ่มาครบสามแถวนะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้คือกันแต่งวดบางหันมันมาหลักสิบเด้ มาหลักสิบนะครับเพราะมันออกสองเจ็ด สอง ห้าบวกเออมาหลักร้อยเนาะมันมันมาหลักสิบ <coughs> งวดบางหันก็มาหลักร้อยนะครับนี่ ห้ากับเจ็ดเท่ากับสิบสองได้เลขสองมันออกสองเจ็ดสองเพราะฉะนั้นมันมาหลักร้อยไหม เลขแปดนะครับ แปดมาหลักร้อย จับเป็น อ่า แปดสองเก้า นะครับ สามกับเก้าเป็นสิบสองเก้าศูนย์หนึ่งสองเดี๋ยวเบิ่งแต้มก่อน เออ มันก็เข้าอยู่นะครับ อันนี้เป็นสองตัวบนที่ผมเคยไอ้ จับเคยลงให้นะแต่ว่าผมยังไม่ได้ตัดได้คัดแต่มันก็มาเข้ากับสูตรนี้อยู่นะ แต่มันไอ้ตอนนั้นผมก็บ่ได้ปักหลักคือกันนะครับมันเป็นเก้าสองสองเก้านั่นแหละเห็นบ่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด เพราะว่า เด่นของผมมันสิเด่นอยู่หนึ่ง สอง สามเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ นะ เด่นอ่าสิบหน่วยนะนะก็เลยเอาสองมาไว้หลักสิบนะครับเอาแปดมาไว้นี่ หรือว่าสาม สอง เก้า แปด สอง เก้านี่จะแต้มเนาะเก้าแต้ม มันจะบ่เข้ากับเลขสามตัวไอ้ แปดกับสองเป็นสิบเป็นเก้า มันสิหามได้อีกบ่นอ แปด สอง แปด อืม ว่าบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ผมยังย่านมันเบิ่นอยู่นะครับ หรือว่าสิเป็นเก้า เก้า แปดคุณบอกเก้า เก้า แปดมันบ่เข้ากับแต้มสองตัวบนไหม เพราะแต้มสองอ่าแต้มสองตัวบนนะครับมันจะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองซึ่งเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองคือแต้มสองตัวบนนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามมันละ อืม เก้า แปด สามเอา นะเก้า แปด สาม เพราะว่ามัน มันเด่นสิบหน่วยมันเด่นอ่า สองกับสามไหมผมก็เลยเอา เอามาไว้ที่ เก้าถ้าเกิดว่าเป็นเก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่งมันเก้าแต้ม แปด หนึ่ง เก้าแต้มมันก็เข้าแต้มอยู่เนาะแปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ไปเต็งไปโต๊ดเอานะครับ ก็ บ่ฮู้ว่าที่ไอ้นั่นแบบใดแล้ว นะ เลขงวดนี้ก็ได้อย่าอย่าไปซื้อหลายนะครับอย่าไปทุ่มหลายเพราะว่ามันยังมีโอกาสหามโอกาสเบิ้ล นะครับหรือว่าเรียงถ้าเรียงก็เก้า เก้าก็เรียงมาเป็นแปดจังซี่นะแต่ตัวตัวสุดท้ายมันอาจสิบ่เรียงไอ้ เป็นเจ็ดจังซี่ดอกมันเก้า แปด เก้า แปดนะเก้า แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม หรือว่า แปด สอง แปด ก็ยังมีโอกาสหามนะครับ หามกับเบิ้ล กลับไปลองเบิ่งนะครับ <coughs> หรือว่าพี่น้องมีแต้มมีไอ้แต้มสามตัวบนบ่แต้มสามตัวบนผมบ่ได้จับนะครับผมบ่ได้เฮ็ด มันบ่ได้มีเวลาเฮ็ดปานใดนะครับ อ่าสิบ หกพคเนาะ อันนี้เป็นผมจับสามตัวบนนะ สามตัวบนกะประมาณนี้ล่ะนะถ้าให้ผมจับนะแต่ว่าพี่น้องก็ไปจับเอาเองก็ได้นะ หรือว่าผู้มักเลขเบิ้ลก็เป็นเก้า เก้า แปดพี่ก็ได้เด้เก้า เก้า แปด นะหรือว่าแปด เก้า เก้า แต่ว่าให้ส่วนตัวของผมแล้วผมว่าหนึ่ง สอง สามนี่ น่าสิอยู่ หลักสิบหลักหน่วยน่ะนะเพราะว่าสูตร สูตรแต่ละสูตรผมเด่นอยู่นี่ไหม เห็นไหม อันนี้ก็สองสามสี่ อ่านี่มีเก้าศูนย์หนึ่งด้วยเด้อ ยังบ่หลุดดอกแต่ละสูตรก็ได้ที่เหลือนี่ก็เป็นแต่สองสามสี่ไหม มันน่าตัวติดให้ผมนะตัวหนึ่งไอ้สองสามสี่นี่ นี่สองสามสี่ นี่ก็สองสามสี่คือกัน นี่หนึ่งสองสาม มันมีแต่สองกับสามกับสี่ไหม เลขนะครับ นั่น อันนี้ก็ได้ได้หนึ่งสองสาม แปดมากก็จะแปดหนึ่งแปดสามคนนี่ตัวถ้าหรือว่าสองมา ถ้าสองมาหลักสิบ สองมาหลักสิบ สองมาหลักสิบถ้าให้มันเข้าแต้มก็เป็น สองเจ็ด หรือว่าสองแปดสองเก้านั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมมาเน้นไอ้เป็นสองตัวให้อันนี้เป็นสามตัวนะครับสามตัวงวดวันที่ เก่งต้นละ นี่ก็แปดสองแปด อันนี้เป็นซาอ่าสองตัวที่ผมเคยให้ไปนะครับ มันก็อยู่ในนี้ ถ้าสองมาหลักสิบ ให้แค่สองเจ็ด ถ้าแปดมาก็เป็นแปดหนึ่ง แปดสองแปดสามนะ หรือว่า <coughs> ถ้าเก้าสิมาบ่ ก็กลับน้ำนั่นล่ะครับกลับน้ำนะเลขก็ได้ สองเก้า อืม อันนี้เป็นเลขสองตัวนะครับเลขสองตัว สองตัวบนนะแปดหนึ่ง แปดสองแปดสาม สองเจ็ดแล้วก็เก้าสอง นะครับ เก้าบ่เก้านี่ก็น่าสิติดอยู่ตัวนึงนะแต่ว่าผมว่าถ้าเก้ามามันน่าสิมาหลักร้อย เดี๋ยวผมให้เบิ่งสูตรนี้สูตรที่ว่าได้เก้าสูตรเอ่อนี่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  สูตรเด่นบนนี่ ก็คือมันบ่ได้คิดนะไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ เอาอ่า ร้อยสิบหน่วยบนบวกกันซื่อๆนะ ร้อยสิบหน่วยบนนี่ทั้งหมดกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดงวดผิดไปหนึ่งงวดนะครับสิบเจ็ดงวดผิดไปหนึ่งงวด อ่าเดี๋ยวพี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้นะครับนะ ออกหกศูนย์สามใช่ไหมเราก็เอาหกศูนย์สามมาตั้ง เอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกกันซื่อๆเนี่ยไหมร้อยสิบหน่วยบวกกันให้หมดนะครับออกหกศูนย์สามก็เอาหกศูนย์สามมาตั้งนะ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสามได้เก้าให้ลดนะครับเก้าแปดเจ็ดใช่ไหมมันออกแปด อันนี้ ห้ากับสามเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกห้าสี่ออกสี่สองสองนะ อันนี้ได้แปด แปดเจ็ดหกออกสองเจ็ดศูนย์อันนี้ได้เก้า เก้าแปดเจ็ดออกเจ็ดแปดเจ็ด อ่า เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้ากับเจ็ดถ้าก็ยี่สิบสอง สองหนึ่งศูนย์นะออกสองเจ็ดสองเพราะนั้น หนึ่งศูนย์เก้า ขนาดที่ติดตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า เราก็ต้องมาจับกับนี่แหละ บ่สองกับสามละ อืม นะ เพราะว่ามันมันเด่นอยู่นี่ไหม แต่มันก็ติดดับผมก็หูอยู่เพราะฉะนั้นนะครับ เก้ากับผมก็ให้เด่นพอสมควรนะเก้าแต่ว่าหลักสิบหลักหน่วยนี่ผมให้เป็น สอง สาม สี่ หลักหน่วยนะ แต่มันก็บ่ได้ปักหลักดอกว่าสูตรของผมจะได้แค่อ่าส่วนมากสอง สาม สี่นี่ผมว่ามันน่าจะน่าจะมาหลักหน่วย อ่าหลักสิบก็ห้าน่าจะเป็นให้เป็น เลขคู่นะเลขคู่กับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม นะเก้าหนึ่ง เก้าสองแต่ว่าไอ้ตัวที่ผมคัดออกมานี่ผมก็บ่รู้ว่ามันจะเข้าบ่เข้าหรือมันจะอาจจะเข้าเข้าตัวที่ไม่คัด ที่ไม่เน้นนะ ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักตัวใด ชอบตัวใดบ่หรือว่าจั่งใด อืม แต่ว่าส่วนตัวผมนี่ผม แต่ว่าเลขเจ็ดเลขเจ็ดอยู่ท้ายนี่มันบ่เด่นปานใดนะเพราะว่าสูตรมันบ่ได้เลขเจ็ดไหม สูตรบ่ค่อยได้เลขเจ็ดนะครับแต่ผมส่วนตัวผมอีกตัวหนึ่งนะที่ ผมชอบก็คือ นะเป็นเลขอ่า สามตัวนะครับแปดสองเจ็ดเก้าสองเจ็ด หาเบิ่งว่ามันสิมาบ่นะครับ ก็อย่าไปซื้อหลายนะเอาพอหอมปากหอมคอนะครับงวดนี้ก็ได้ อ่า โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะเดี๋ยว จะเอาสูตรได้ลงอีกแล้วแต่อันนี้ก็ซ้ำสรุปแล้วล่ะนะครับ เพื่อผมบ่ได้มีเวลาลงก็เอาให้เอาตามนี้นะครับ เอาตามนี้เลยเลขบนนะครับเลขบน นี่ สองตัวบนให้ตามนี้นะครับ สามตัวบนให้ตามนี้ เลขล่างก็ให้ไปแล้วนะครับสรุปไปแล้วเพื่อผมบ่มีเวลานะ ถ้ามีเวลาก็จะลงให้อีกอยู่มื้ออื่นหรือว่าวันอาทิตย์นะครับถ้ามีเวลาก็ได้ ยามมื้อเช้า อ่าก็เอาตามนี้นะครับเลขล่างก็ได้ เน้นไปที่ตามแต้มนะครับ กลับน้ำไอ้ที่ผมขีดไว้นี่ กลับด้วยนะครับ เก้าห้าสี่แต้ม สี่แต้มมันมันบ่เออสี่แต้มก็มีอยู่นะแต่ผม เก้าห้าก็แล้วแต่ผู้มักนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมให้เน้นไปที่พวกนี้แล้วก็กลับน้ำนะครับ สองสาม อาจจะเป็นสามสอง นะสามศูนย์ห้าศูนย์ อันนี้เป็นเลขตารางนะครับของผมผมว่าน่าจะติด อ่า สองตัวสองตัวบนหรือสองตัวล่างนะครับ เลขตารางของผมนี่ ที่ผมเฮ็ดให้ไอ้พร้อมเลขล่างหรอกว่าแต่ว่ามันออกได้ทั้งบนทั้งล่างนะเลขตารางนั่น นะครับ ให้ เด่นสุดผมให้เด่นสองนะครับ นี่ สามตัวนี้ผมให้เด่นสุด ต้องติดบนกับล่างนะครับ ถ้าวิ่งนะถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านไหนมีเลขวิ่งนะครับถ้าชนกับสามตัวเนี่ยก็สามารถวิ่งได้นะครับนะที่เป็นเลขวิ่งได้ โอเคนะครับ อันนี้ชุดลงให้ก่อนเลขล่าง นะเห็นบ่มันก็เลขชุดเดียวกันนั่นแหละ ห้าศูนย์ เพราะว่าผมไม่ได้ปักหลักเนาะตอนนั้นเป็นห้าศูนย์ สองห้าอย่างก็แล้วแต่นะครับ ห้าแปด นะแต่ว่าสรุปแล้วก็เอาตามนี้นะครับแต้มเจ็ดหกห้า เออว่าแล้วก็เรื่องแต้ม เนี่ยว่าจะบ่คุยโดนกระโดนอยู่แล้วพูดถึงเรื่องแต้มนะมีพี่น้องถามมา อาจารย์ทำยังไงวะจัน อ่ะโอเคอันนี้เป็นแต้มล่างนะครับ เห็นบ่บุตัวน้อยในจักหน่อยนะ แต้มรวมสองตัวล่างซึ่งผม ที่ไล่ย้อนดังเลยเจ็ดหกห้าสี่สามนะครับ คือแต้มนะงวดบ่หันกะหนึ่งแปดก็เก้าแต้มผมก็ลงให้อยู่ไอ้แต้มก็ได้ ห้าหกก็หนึ่งแต้มมันจะลดอยู่งวดศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งที่เหลือนี่ก็ยิงยาวมานะครับ ยิงยาวมา อ่าสูตรมันนะครับ หลักร้อยบน นะเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่มา เอาตัวนี้ก็ได้จริงผมว่าที่เขียนไว้เฮ็ดสูตรอื่นนะ เอาตัวนี้เอาตัวนี้ เอาตัวใดบวกกันวะจิเอาตัวนี้เด้อ เอาตัวนี้บวกกันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ นี่สามตัวนี้บวกกันนะครับ แล้วก็นับถอยหลังนะ อ่าอย่างงวดนี้นะครับศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามกับเก้าเท่ากับสองนะได้เลขสอง สองก็ถอยหลังนะครับ สอง หนึ่งศูนย์เก้าแปด อ่างวดที่ออกหกศูนย์สามเนาะผมเบิ่งก่อน หกศูนย์สามข้างละอ่าออกสามเก้าได้ละหกศูนย์สามอ่าศูนย์สามนี่เห็นบ่ ศูนย์สามกับสามเก้านี่มันพี่น้องอาจจะบ่คอนเทนต์ปานใดเดี๋ยวผมซูมตัวนี้ให้เบิ่งจักหน่อยก่อน อ่ะ มันออกหกศูนย์สาม ข้างล่างออกสามเก้าก็คือเลขเก้าหกผมจะมีศูนย์สามเก้านะนี่ นี่นะครับ ศูนย์สามเก้าคือเอาตัวนี้บวกกันนะศูนย์สามเก้าเท่ากับสอง สองก็ลดไปก็คือตัวนี้ ได้สอง หนึ่งศูนย์เก้าแปดนะครับออกที่เจ็ดสามก็คือศูนย์แต้มนะ งวดต่อไป สามแปดเป็นสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่ง บวกสามเท่ากับสี่ สี่ก็ลดนะครับสี่สามสองหนึ่งศูนย์นะ คืองวดนี้ เนี่ย สี่สามสองหนึ่งศูนย์ออกที่หนึ่งเก้านะแต่งวดที่ออกหนึ่งห้านี่มันหลุดนะครับ ออกศูนย์ห้านี่หลุดแล้วมันก็กลับมาเข้านะ เอางวด ศูนย์ห้าทำเนาะ เจ็ดศูนย์ห้าเท่ากับสองใช่ไหม เจ็ดศูนย์ห้าเท่ากับสิบสองได้เลขสอง สองก็ลดสองหนึ่งศูนย์เก้าแปดออกห้าหกก็คือหนึ่งแต้ม แปดเจ็ดหกเท่าไหร่เนี่ยแปดเจ็ดเป็นสิบห้า แปดกับเจ็ดเป็นสิบห้า ห้ากับหกเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่ง แต่ว่าอันนี้ออกเก้าหนึ่งทำไมหนึ่ง อ่าแต้มก็เท่ากับเนี่ยบวกกันนะครับแปดกับเจ็ดเป็นห้าหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง ศูนย์เก้าแปดเจ็ดคือผมลงให้งวดว่าหันละ ก็คือเข้าที่เก้าแต้มนะครับตัวนี้ ทีนี้งวดนี้มันก็นี่แหละแต้มนะครับ เจ็ดหกห้าสี่สาม ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใดนะครับเจ็ดหกห้าสี่สามนี่แต้มล่างนะ โอเคมาคุยเรื่องเลขบนกับไปฮอดเลขล่างอีกคือเก่า <laughs> เอาตามนี้นะครับนะเพื่อผมบ่มีบ่มีเวลาให้เฮ็ด ให้เบิ่งนะถ้าเกิดว่าผมมีผมก็สิลงให้เบิ่งต่ออยู่นะครับ สิคัดสิเน้นอิหยังก็ได้นี่เป็นเลขล่างอยากซูมกลับก่อนเด้อ อ่า นะ สรุปล่างห้าแปดห้าศูนย์ศูนย์ห้านั่นแหละนี่เอาสีเขียวนะครับ เลขล่าง อันนี้เป็นเลขบน สองตัวบนนะครับสิบหกกคนี่แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม สองเจ็ดสองเก้านะสองเจ็ดสองเก้า เพราะว่ามันเด่นอยู่แค่นี้แหละ นะหรือว่าสี่สิบห้าบอก เพราะว่าสูตรผมมันเด่นอยู่หนึ่งสองสามสี่ไหมสิบหน่วยนี่ บ่มาสิบกับมาหน่วยนะ นะครับ อันนี้เป็นสามตัวเด้อสามตัวบนนะครับลองเบิ่ง หรือว่าพี่น้องมีดับมีเด่นจังใดกันตัดลองเบิ่งนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ